สวัสดีค่ะ มาอีกเจออีกอยู่ในชุดเก่าเนี่ยแหละพี่น้อง เพราะว่า เว้าต่อเนื่องไปกันข้ามไปมือใหม่เดี๋ยวมันสิลืม คันเว้าแล้วมันก็กำลังนึกได้เนาะว่า ในช่วงจุดนี้ คันเว้าต่อๆไปมันก็สิบ่ลืมนะถ้าเฮาทิ้งช่วงไปมือใหม่จังซี้ เดี๋ยวมันสิลืม เอาเว้าต่อไปเลยจ้ะ จังใดก็ ฝากคือเก่าจ้ะพี่น้อง ฝากคือเก่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งใหม่เนาะจ้ะอาจสิบ่ทันได้รู้แม่สอนก็บอกไว้แทบทุกคลิปนั่นล่ะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อจ้ะว่าบ้านแม่สอนบ่ได้ไปตามหมู่เด้อจ้ะบ่ได้นำไป จะมี บ้านลูกชาย ชื่อ วิ่งตามข่าวเด้อจ้ะวิ่งตามข่าวกับ ชื่อแม่สอนเกสรเด้อจ้ะสิไปยามพี่น้องเด้อ จังใดก็ ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวจังใดเอาต่อนะจ๊ะต่อไป เพราะ พ่อปู่กลับไปแล้วนะจ๊ะ พ่อปู่เพิ่นก็กลับไปเพิ่นก็ ปล่อยให้เฮา กับผัวกับหลานสาวเจ้าของ อยู่นำกัน ตอนเฮากลับมาเฮาก็นอนห้องเฮาพี่น้องก็ห้องเฮาก็เคยนอนห้องกับผัวเฮา เฮาก็อยู่ห้องเฮาปกติอยู่แล้วที่บ้านมันก็มีสองห้องนอนเนาะสองห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งกินข้าวแล้วก็ห้องรับแขก สองห้องนอนห้องนอนอีกห้องนึงก็เป็นห้องน้อย ที่นี่ พอเขามาแล้วเขาก็เคยอยู่ห้องเฮาอยู่แล้ว เขามาตอนเฮาบ่อยู่เขาก็ยึดห้องเฮาอยู่แล้วพอเฮามาฮอดก่อนเฮาก็นอนห้องเฮาเพราะว่ามันเป็นเตียงเฮาแหมพี่น้องเตียงที่เฮานอนอยู่กับผัวเฮาตั้งแต่ลูกบ่ทันได้เกิดเฮาก็นอนเตียงนั่นเฮาก็อยู่หั่นกับผัว ที่นี่ พอพ่อปู่กลับไปแล้วเนาะพ่อปู่กลับไปแล้ว ผู้ผัวก็เลยย่าง เขาก็ขนเขาก็เข็นรถลูกเขาไว้ในห้องเขาเรียบร้อยเขากระเป๋าเอาหยังไปไว้ในห้องเขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็บ่สนเขาก็นั่งอยู่ห้องรับแขกเขาก็นั่ง เบิ่งทีวีเบิ่งหยัง เขาก็คุยกันอยู่ในห้องย่องแย่งย่องแย่งพุ่นล่ะในห้องนอนเฮาเด้ เพราะว่าของเฮาก็อยู่ในนั้น ท่านโดนผู้ผัวออกมาเว้ยผู้ผัวออกมา อัน เขามีลูกเขาว่า เขาขออยู่ห้องนี้ได้บ่เพราะว่า ห้องนั้นมันน้อย เขาขออยู่ห้องนี้เพราะว่า มันก็ บ่มีหม่องอยู่เพราะว่าบ้านเฮาก็มีห้องใหญ่ห้องเดียวห้องนอนนั่น เขาว่าเขาอยากอยู่ห้องนี้เธอสิว่าจั่งใดว่าซั่น เขาว่าจั่งซั้นติก็เลยว่าจั่งซี้ ผู้ผัวก็เทิงเว้าเทิงเกรงใจเฮาล่ะ อันเทิงรถเข็นลูกเทิงกระเป๋าก็บ่มีหม้องไว้ เขาก็เลยให้มาถามเธอว่าเธอว่าจั่งใดว่าซั่น อ๋อแสดงว่าให้ฉันออกจากห้องนอนฉันแม่นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ แสดงว่าให้ฉันขนของออกจากห้องนอนของฉันไปอยู่อีกห้องนึง ห้องรับแขกเอ้ยห้อง รับรองแขกห้องนอนสำหรับ แขกแม่นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ มันก็บ่ปากบักผัวนั่น อ๋อให้ฉันออกจากห้องนอนฉันแม่นบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ เธอว่าจั่งใดว่าซั่นเด้ผู้ผัวน่ะ อ๋อได้บ่เป็นหยังก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้องได้บ่เป็นหยัง ก็เลยไปขนของเจ้าของออกจากห้องนอนเจ้าของเพื่อให้หลานนอนกับผัว เจ้าของ กับลูกเขาอยู่ เขาขอห้องเจ้าของแล้วก็ ขอเตียงนอนเฮา ที่เฮานอนอยู่กับผัวเฮาตั้งแต่สมัย อยู่กับลูกลูกบ่ทันได้เกิดซ้ำเตียงนอนห้องนอนเฮาเนาะ เขามาขอเขาให้ผัวมาถามว่าเขาขออยู่ห้องนั้น เฮาก็เลย โอเค อยากอยู่ก็อยู่เฮาก็เลยไปเอากระเป๋าเฮาออก ไปอยู่ห้องนอนสำหรับรับรองแขกเนาะ เป็นห้องน้อยๆวางเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าก็เต็มแล้วห้องนั้นห้องน้อยๆเฮาก็เลยยอมย้ายห้องให้เขาพี่น้องย้ายห้องให้เขา เพราะว่าเฮาก็บ่อยากทะเลาะกับผัวเพราะว่าเฮาก็ต้องต่อวีซ่าเนาะเฮาก็บ่อยากทะเลาะกับเขา เฮาก็คิดว่าเฮามาเพื่อเฮาต้องต่อวีซ่าเพราะว่ามัน เฮาต่อวีซ่า3 ปีมาหลายหลายรอบแล้ว ก็รอบนี้ก็หวังว่าจะได้วีซ่าถาวรเนาะ เฮาก็เลยบ่อยากทะเลาะกับเขาเฮาก็เลยยอมย้ายออกจากห้องเจ้าของ เพื่อให้หลานสาว นอนห้องเฮากับผัวเฮา กับผัวเฮา กับผัวเขา <laughs> พี่น้องว่าจั่งใด ย้ายออกจากห้องนอนเจ้าของเพื่อให้หลานเฮา กับผัวเฮาได้นอนนำกัน นั่นล่ะเป็นวุ่นวุ่นวายๆพี่น้องเอ้ย ทีนี้ ก็ให้เขาอยู่นั่นล่ะอยู่ห้องเจ้าของเฮาก็ นั่งห้องรับแขกทำโน่นทำนี่ พอตกเย็นมา เฮาสิไปเฮ็ดกับข้าวไหมพี่น้องสิไปเฮ็ดกับข้าว หามีดเฮ็ดกินก็บ่มี หามีดเฮ็ดกินก็บ่มี มีมีดอันน้อยๆเล่มน้อยๆสั้นๆ หาเลือจังเอ้าเมื่อวานคือเฮ็ดอยู่ไปใส่มีดไปใส่ มีดเล่มใหญ่ๆยาวๆคมๆหายไปใส่เบิด เฮาก็ ค้นหาของเล่งของเล่งบ่เห็นเฮาก็เลยถามมันเอ้า มีดเฮ็ดกับข้าวไปใส่ถามผู้ผัวนะเธออยากได้เล่มใดซั่น มันเอาไปเสี่ยงพี่น้องมันเอามีดไปเสี่ยง มันย่านอันฆ่ามัน มันเอามีดไปเสี่ยงเบิดมันถิ่มไว้เล่ม น้อยๆแล้วก็บ่คมแหม เอาฉันสิเฮ็ดกับข้าวไปใส่มีดไปใส่เธอสิเอาเล่มใดฉันเอามาให้ว่าซั่น เอาแล้วมันไปใส่ก็เลยว่า ฉันเอาไปเก็บไว้ในห้อง ฉันย่านเธอ คิดบ่ดีแล้ว เครียด แล้วมาทำลายฉันว่าซั่นโอ้ย ฉันบ่เฮ็ดดอกฉันบ่เป็นปันเป็นบ้าปานนั้นดอก ถ้าฉันทำลายเธอฆ่าเธอน่ะฉันก็ต้องติดคุก ติดคุกแล้วลูกฉันอยู่เมืองไทยเฮ็ดจังไดฉันบ่เฮ็ดดอกเธอเซาคิดโลดฉันบ่เฮ็ดก็เลยว่า แน่เด้อว่าซั่น <laughs> มันย่านขามันแหมพี่น้องมันย่านขามัน บ่เฮ็ดดอกเอามาก็เลยว่า เอาเล่มเดียวให้เล่มเดียวว่าซั่นสิเอาอันใดว่าซั่น เขาก็เลยบอกว่าที่เคยใส่เอาเล่มนั่นเล่มนี้มันก็หยิบมาให้ไปเสี่ยงไว้ในห้องนอนเจ้าของพุ่นแหม เสี่ยงไว้เก็บหนีเบิดแหม โอ้ยมันเฮ็ดความผิดแล้วย่านพี่น้องย่านเฮาฆ่าเจ้าของ ทีนี้ก็ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินล่ะเฮ็ดกิน บ่รู้ว่ามันมากินนำบ่อีหลานเจ้าของน่ะบ่รู้ว่ามันมากินนำบ่ เจ้าของ เฮ็ดแล้วเจ้าของก็ตักราดจานมากิน ราดมากิน เขาอยากกินเขาอาจจะกินที่หลัง บ่เข้าใจช่วงนั้นบ่ รู้ว่าเขากินร่วมโต๊ะเจ้าของบ่ แต่ว่ารู้ว่าเจ้าของน่ะเฮ็ดแนวกินเองทุกมื้ออยู่แล้ว มื้อนั้นเขาก็เฮ็ดกินเอง แต่ว่าบักผัวก็ กินอยู่แหละ มีการถามเขาเด้ว่าเธอได้ใส่อีหยังบ่ซั่นย้านเขาใส่ยาเบื่อให้กิน ถ้าย้านก็บ่ต้องกินเขาก็เลยวาจั่งซี้นะถ้าย้านก็บ่ต้องกินก็เลยวาจั่งซี้ ที่นี่ ผัวนั่น กลับไปก็บ่มีเงินเด้อพี่น้องกลับไปก็บ่มีเงิน พอกลับไปบ่มีเงินแล้ว ก็อยู่จังซั่นล่ะอยู่นำกัน3คนผัวเมียอยู่บ้านหลังเดียวกัน ทั้งหลานผัวแล้วก็ ผู้เมียหลวง3คนอยู่บ้านหลังเดียวกัน ทีนี้ มื้อหนึ่ง เพิ่นสิพาลูกเพิ่นไปเดินเรื่องไปลงทะเบียน บ้าน ลงทะเบียนบ้านแล้วก็ไปเดินเรื่อง กินเงินเดือนเด็กน้อยเนาะ Kindergeld เนาะ ทีนี้เพิ่นก็มาถามเฮาว่า เธอมีเงินบ่ว่าซั่น เป็นหยังก็เลยว่าจั่งซี้ ฉันกลับจากไทยฉันมีเงินอยู่70 ยูโรว่าซั่นฉันบ่มีเงิน ฉันต้องเติมน้ำมัน แล้วฉันก็ต้องเสียค่า ไปกรอก มันก็ต้องเสียเงิน ฉันบ่มีเงินว่าซั่นเธอมีบ่ ฉันยืมเธอแน่ เฮาก็เลยว่า มีอยู่ก็บ่มีหลายก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยให้เขายืม100พี่น้อง <laughs> ยืมเงิน เมียหลวง พาลูกไปเดินเรื่อง ลงทะเบียนกินเงินเด็กน้อยเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยมันก็ต้องมีเงินเดือนของเขา นั่นล่ะ ก็ให้ยืม100พอเห็นเฮาเฮ็ดนำดี โอ้ย เริ่มดีนำเฮาพี่น้อง เริ่มดีนำเฮา ดีนำเฮา ฉันอยากคุยกับเธอว่าซั่น เฮาก็บ่ได้ผิดกันเนาะ ฉันกับเธอก็บ่ได้ผิดกัน แต่ว่าฉันเฮ็ดผิดเอง ฉันยังบ่หย่ากับเธอดอกเด้อว่าซั่น ฉันยังบ่หย่ากับเธอดอก แต่ว่าฉันก็คุยกับเขาอยู่ว่า สิหย่ากับเธออยู่ แต่ว่าฉันก็คิดไปคิดมาเฮาก็บ่ได้ผิดกัน เฮาก็บ่ได้ผิดกัน ฉันยังบ่หย่ากับเธอดอก ฉันซอยเหลือเธอให้เธออยู่ได้กับลูกก่อนเฮาจั่งหย่าว่าซั่น เดี๋ยวฉันสิพาเธอไปเฮ็ดวีซ่าถาวรให้เรียบร้อย ฉันยังบ่ทันได้หย่ากับเธอดอก เขาก็เว้าจั่งซี้เนาะ ทีนี้ เขาก็ไปนัดว่าสิพาเฮาไปเฮ็ดวีซ่ามื้อใด เขาก็พาเฮา เขาก็ซอยเหลือเต็มที่ละช่วงนั้นเขาก็ซอยเหลือเต็มที่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดนำเขาดีเด้ เฮาบ่ทะเลาะเฮาเงียบ เขาอยากได้ห้องนอนเฮา เฮาก็ให้เขา เขาบ่มีเงินพาลูกไปเฮ็ด เดินเรื่อง ลงทะเบียน กินเงินเดือนเด็กน้อย เฮาก็ให้เขายืม เฮาก็เฮ็ดนำเขาดี ทีนี้ ก็รู้ซึ่งว่าเมียบ่ได้เฮ็ดผิดอิหยัง ก็พาเฮาไปเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยัง ก็ สิพาเฮาไปต่อ สิพาเฮาไปต่อวีซ่า สิเอาถาวรให้ได้ปีนี้ เพราะว่า ได้3 ปีมาหลายเทื่อแล้ว ปีนี้ต้องได้ เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะแล้วก็สิเฮ็ดให้เธอเรียบร้อยก่อนเฮาก็ บ่ทันได้ หย่ากันดอก ฉันก็รอก่อน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ผิดอิหยังกัน แล้วเธอก็บ่ได้สร้างปัญหาให้ฉันเลยว่าซั่น ก็เลยคันคิดจั่งซั้นก็ดี ฉันก็อยากให้เธอซอยลูก อันดับแรกก็อยากให้ซอยลูก เธอก็ เบิ่งลูกดีๆแหน่เพราะว่า ลูกน่ะเขาก็เกิดอยู่นี่เขาก็อยากกลับมาบ้านเขาแล้ว เดี๋ยวฉัน สิซอยเด้อเขาพยายามเว้าดีเด้อช่วงนั้นช่วงเจอหน้ากันจริงๆน่ะ ก็คุยกับเฮาดีเว้าปรึกษากันนั่นแต่ช่วงนำโทรศัพท์นำอีหยังสิหักเว้าอีกอย่างหนึ่งบ่อยากซอยบ่หยัง คือเขาเห็นเฮา หยิบยื่นความซอยเหลือตอนเขาขัดสน เขาก็เลยเห็นความดีกับบ่จักตอนนั้น ทีนี้พอได้มื้อไปลงทะเบียนเงินเดือนเด็กน้อยเนาะพอเฮาให้เงินเขายืมแล้ว ก็ไปนำกันเด้พี่น้องไปนำกัน3คนผัวเมียเด้เขาก็ให้เฮาไปนำเธอไปนำฉันไปนำ ก็เลยว่าเอ้าเธอก็พากันไปโลด ไปนำฉันแน่กะเทีย เขาได้เข้าไปคุยอีหยังเธอได้เบิ่งลูกให้แน่ว่าซั่น ไปเป็นอีแจ๋วให้เขาได้พี่น้องไปเป็นอีแจ๋ว เขาเอิ้นไปเป็นอีแจ๋วเบิ่งลูกให้เขายามกะเทือเขาได้เข้าไปเซ็นอีหยัง กะเทือลูกไห้ลูกหยังได้ไปอุ้มให้แน่ว่าซั่นได้ไปเป็นอีแจ๋วคนรับใช้ให้เขา ทีนี้พี่น้อง พอมื้อไปเนาะ รถก็จอดอยู่หน้าบ้าน ผู้ผัวน่ะก็แต่งเรียบร้อยหิ้วตะกร้าลูกไปหิ้วตะกร้าลูก ไปไว้ทั้งหลังรถเนาะทั้งหลังรถ คาดเข็มขัดเด็กน้อยปกติแม่ก็ต้องนั่งกับลูกมันบ่พี่น้อง อยู่เมืองนี่ มันก็ต้องแบบนี้แม่ก็ต้องนั่งกับลูกลูกน้อยๆเด้ลูก4 เดือน เจ้าของเนี่ยก็ความเคยชินเนาะ ว่ารถคันนั้นเจ้าของก็ใส่มาตั้งแต่ อีนางเนี่ยบ่ทันมาเหยียบเยอรมันเนาะ เจ้าของก็ใส่เจ้าของก็นั่งเฮียงผัวอยู่แล้วนั่งคู่กับผัวอยู่แล้ว ทีนี้ความเคยชินเนาะเจ้าของ ย่าง พอผู้ผัวไปเฮ็ดตะกร้า ใส่ เบลใส่หยังให้ลูกรัดลูกเรียบร้อยทั้งหลังปกติแม่ก็ต้องไปนั่งกับลูกเจ้าของนี่ความเคยชินก็สิย่างไปหน้ารถ อีหลานเจ้าของเนี่ยแล่นแซงแหมพี่น้องแล่นแซง แซงอ่ะย่านเฮาไปขึ้นหน้ารถน้ำผัวเฮาแหม แล่นแซงเขาปุ๊บเฮาก็ได้หลบไปจังซี่ล่ะ ได้หลบเอ้า สิฟ้าวอีหยัง แล่นแซงเพื่อไปเปิดประตูหน้ารถแหมพี่น้อง ไปเปิดประตูหน้ารถไปนั่งเฮียงผัวเขา เขาก็ว่าเป็นผัวเขาแหละเขาก็หวง เอา เขาก็เลยเหลียวเบิ่งแบบงงๆเอา คือบ่ไปนั่งลูกมึงอยู่พูนมึงก็ไปนั่งกับลูกมึงความคิดเนาะผู้ผัวก็ว่าเอ้าเธอก็บ่ไปนั่งนำลูกเธอไปนั่งนำลูกแม่ว่าซั่น แม่ก็ต้องไปนั่งนำลูก มันก็นั่งหน้าบูดเทเลออยู่บ่ปากบ่เว้า เงียบกิ๊บ บ่ปากนั่งหน้ารถบ่ปากเงียบ ผู้ผัวก็หันมา เอ้า เธอไปนั่งนำลูกว่าซั่น มันก็บ่ปาก เครียด เฮาก็เลยว่า บ่เป็นหยังดอก ฉันนั่งหลังก็ได้ ก็เลยบอกบักผัว ผัวก็แนมหน้าเนาะ เฮาก็ว่าฉันนั่งหลังก็ได้ดอก บ่เป็นหยัง เฮาเลยว่าจั่งซี้ เฮาก็สมเพชหลายพี่น้อง สมเพชพฤติกรรม พฤติกรรมหลานเจ้าของ แล่นแซงหน้า น้า ย้านน้าไปนั่งเฮียงผัวน้า หวงผัวน้า ย้านน้าไปนั่งเฮียงผัวเจ้าของนั่น เป็นน้อย เป็นหลาน แทนที่จะสงบเสงี่ยมเจียมโต เมื่อเผชิญหน้า ก็บ่มีคำขอโทษ บ่มี บอก โอ้ย น้าสิว่าจั่งใดก็เว้าโลด ยอมเบิดนั่นล่ะ ได้ผิดพลาดแล้ว บ่มี แข็งกี่ดี หน้าเชิดเบิ่งหน้าต่างพุ้น บ่มีคำขอโทษออกจากปากเลย บ่มีเลย จะแม่นเขาเก่ง เถียง คือจั่งมันญาติเอาผัวผู้อื่นผู้ไกล ผู้ไกลๆ ผู้มันบ่รู้จักเด้ ทั้งๆ ที่ผัวน้าเจ้าของแท้ๆ นะ แทนที่สิอ่อน สิยอม สิสงบเสงี่ยม บ่ แข็งปังปังเว้า พอนั่งหน้ารถแล้วเนาะ เฮาก็ยอม นั่งรถบ่เป็นหยัง ฉันนั่งหลังก็ได้ เฮาก็ได้มานั่งเคียงลูกเขา นั่งทางหลัง เขาก็เป็นคุณนายนั่งหน้า เฮาผู้เป็นน้าเป็นเมียหลวงเนี่ยก็นั่งหลังรถ แทนที่รถคันนั้นมันก็เฮาใช้อยู่ตลอดเนาะ เฮาก็สละให้เขา ทีนี้ไป เขาก็ไปถึงหม่องเฮ็ดใบลงทะเบียนเด็กน้อยเนาะ ขอกินเงินเดือนเด็กน้อย พอไป เขาก็เข้าไปเซ็นโน่นนี่ล่ะ ผู้ผัวเนาะไปเซ็น เฮาก็เลยนั่งอยู่ทางหน้าห้องนำกัน คนก็มาลงทะเบียนเรื่องเด็กน้อยก็หลายเต็มอยู่ อีนางนี่เพิ่นก็อุ้มลูกอยู่เนาะ อุ้มลูกรอ เฮาก็นั่ง มียายหนึ่งย่างมาถาม ยายหนึ่งย่างมาถาม ซี้ใส่คนน้อยๆ เนาะ อีน้อยๆ นั่น ลูกเขานั่น ลูกเธอตินั่น ว่าซั่น เฮาก็เลยว่า บ่ ก็เลยวาจั่งซี้นะ บ่ บ่แม่นลูกฉันดอก ลูกเขานี่ล่ะ เขาก็เลยว่า เอ้า คืออันหนุ่มแท้ คือน้อยๆ ลูกเขาติ ซั่น ลูกเขา เฮาความโกรธแค้นนะ เฮา กูอยากเว้าคำนี้ออกมา เฮาก็เลยเว้ายายนั่น ลูกเขานี่ล่ะ เขามีลูกกับผัวฉัน ก็เลยว่าจั่งซี้พี่น้อง มันก็คือสิรู้แหละว่าน้ำเสียงเฮาเว้าออกไปว่านินทามัน มันหน้าบูดผู้อยู่ มันมองไปทางอื่น มันฮู้ว่าเฮาเว้าให้มัน เฮาก็เว้ากับยายนั่นเนาะ เขาก็เป็นคนต่างชาติคือกัน แต่เขาเว้าภาษาเยอรมันเก่งเนาะ เฮาก็เลยว่า ลูกเขา เขามีลูกกับผัวฉัน เขาก็เลยว่าจังซี่ ฮะเขาก็เลยฮะ อีหยังซั่นเขาก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ามันเนาะ แล้วก็เขาก็เป็นหลานสาวฉัน เขาก็เว้าสิเอาอธิบายแบบว่า กูขอระบายแน่เถอะ กูบ่ได้ด่ากับมึงแต่กูขอด่าให้คนฟัง เฮา มีความแบบว่ากูได้ปลดปล่อยจักหน่อยละกูได้ผ่อนคลายจักหน่อยละ คือเฮาบ่เว้ากับมันเลยเด้เพราะว่ามันบ่เว้ากับเฮามันบ่อ่อนใจเฮามันแข็ง มันเชิดหน้าใส่เฮาตลอดนั่งรถมันก็บ่เว้าเชิดใส่เฮานั่งหน้ารถมันเชิดมันบ่คุยกับเฮาเลย แทนที่สิอ่อนสิยอมสินั่นบ่เชิดบ่เว้าหน้าบูดมูตู้บ่เว้า ยายนั่นก็เลยว่า ฉันบ่เข้าใจว่าซั่น ตามที่ฉันเว้านั่นล่ะ ลูกเขา เขาเป็นหลานฉัน แล้วเขามีลูกกับผัวฉัน แล้วก็ซี้ใส่หัวแล้ว ว่าเป็นบ้าแล้วซั่น เฮาก็ย้ำแม่น แล้วฉันมานำเขา เอาลูกมาลงทะเบียนเงินเดือนเด็กน้อยก็เลยว่าจั่งซี้เขาก็ส่ายหัว เขาก็ส่ายหัวใส่เฮาเขาก็เหลียวเบิ่งหน้าเฮาเขาก็ส่ายหัว เขาก็เฮ็ดมือจังซี่ส่ายหัว เธอทนได้จังใด เขาว่าจั่งซี้เธอทนได้จังใด เฮาก็ บ่รู้ <laughs> เฮาก็เลยว่าจั่งซี้บ่รู้ เขาก็ส่ายหัวเขาก็ย่างไป เขาก็เหลียวเบิ่งหน้าเฮา เฮาก็บ่รู้สิเว้าอิหยังอะพี่น้องบ่รู้สิเว้าอิหยัง เฮาก็ส่ายหัวคือกัน เขาก็เลยบักนั่นก็เลยออกมาเนาะออกมา ที่นี่ เขาก็เอิ้นอีนี่ล่ะไปเซ็นอาจจะไปเซ็นอีหยังนี่ล่ะเขาก็เอาลูกเขาเข้าไปนำล่ะเขาบ่ได้ให้เฮาเบิ่งดอก เขาสิเครียดนะ เขาเอาลูกเขาไปนำเขาก็เหลียวเบิ่งหน้าบักผัวเขาเด้ยายนั่นก็เหลียวเบิ่งหน้าผัวเขาว่า มึงเฮ็ดจั่งซี้ได้จั่งใด เขาก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ ทีนี้ ยายนี่ละเฮาก็เห็นเฮาเราก็เห็นเฮาเศร้าเด้ป่ะ พอน่ะเราก็เห็นเฮาเศร้าแล้วก็ย่างมาเธอโอเคบ่ว่าซั่น โอเคก็เลยว่าจั่งซี้นะโอเค เขาก็บอกฉันเสียใจนำเด้อว่าซั่นฉันเสียใจนำเด้อ เธอทนได้ แต่ฉันบ่เข้าใจว่า เกิดอิหยังขึ้น ตามที่เธอเว้าให้มาฉันเจ็บว่าซั่นฉันเจ็บว่าซั่น ฉันก็เจ็บก็เลยว่าจั่งซี้ แต่ว่า อันมันเป็นในครอบครัวก็ได้ว่าจั่งซี้เนาะฉันบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดคือกัน เขาแอบเป็นกัน เขาแอบเป็นกันแล้วเขาพากันมา ตอนนี้ฉันก็อยู่บ้านนำกัน3คน ฉันเป็นน้าเขา เขาเป็นหลานฉัน เธอเข้าใจบ่ก็เลยว่า เข้าใจแต่ว่า ฉันทนบ่ได้แค่ได้ยินฉันทนบ่ได้แล้วเครียดนะ ฉันบ่รู้จักเธอดอกว่าซั่นฉันบ่รู้จักเธอดอก แต่ว่าฉันทนบ่ได้ว่าซั่น ฉันเกลียดบักอันนี้หลายแล้วว่าฉันเกลียดผู้ชายคนนี้ว่าซั่น ฉันเกลียดเขาว่าซั่น ฉันเข้าใจ ฉันเกลียดว่าซั่นแล้วเราก็ย้ำอยู่จังซั่นแล้วก็ย่างย้ายน่ะแล้วย่างหนไป แล้วว่าอีหยังเนาะคือเราว่าให้กำลังใจอีหยังประมาณนี้ ให้กำลังใจเด้อ ที่นี่ก็ถึงคิวแล้วเข้าไปเฮ็ดธุระ เขาก็อวยพรให้เฮาเนาะบอกว่า ขอให้ทุกอย่างดีเด้อว่าซั่นฉันให้กำลังใจประมาณนี้เราก็เลยเข้าไป พอเราเข้าไปจักหน่อยนึงสองคนนั้นก็ออกมาก็เลยกลับกัน กลับมันก็เครียดหน้ามูตู้อยู่มันเครียดมันฮู้ว่าเฮาเว้าขายหน้ามัน มันก็นั่งหน้ารถคือเก่าล่ะนั่งเงียบ บ่ปากบ่เว้า ผู้ผัวก็บ่รู้ดอกว่า มันบูดอีหยัง บูดอีหยังกระดอกกระเดี่ยผู้ผัวก็เลยถามว่า เธอโอเคบ่ว่าซั่นมันก็บ่ปาก บ่ปากเงียบบ่เว้านำผู้ใดเงียบ มันเครียดมันฮู้ว่าผู้น้านี่เว้าให้เรื่องนี้ให้คนที่บ่รู้จักฟัง แต่เฮานี่มีความรู้สึกว่ากูสะใจ กูสะใจกูได้ระบาย คนบ่ฮู้จักก็ซ่างกูสิเว้า ความจังซี่นะในเมื่อมึงเฮ็ดจังซี่ กูก็สิเว้าผู้ใดฟังก็ได้ถ้า กูใส่มึงบ่ได้กูสิเว้าให้ไผฟังก็ได้ผู้ใดถามกูก็สิเว้ามีความรู้สึกว่าสะใจ ได้ปลดปล่อยได้ผ่อนคลายไป มันก็น่าบูดอยู่ซั่นล่ะพี่น้องน่าบูด ที่นี่ เฮ็ดธุระอีหยังเรียบร้อยแล้วก็พากันกลับบ้านล่ะ ก็กลับบ้าน ก็อยู่นำกันจังซั่นหลายมื้ออยู่เด้อยู่นำกันสามคนผัวเมียจังซั่น เกือบ2 อาทิตย์ว่ะอยู่นำกันจังซั่น อยู่แบบหวานอมขมกลืนแบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสภาพจำยอม เฮาแค่รอวันที่ เขานัดไปต่อวีซ่าเฮาก็ต้องอยู่ เพราะว่า จักสิไปอยู่ไสล่ะเนาะในบ้านเฮา เฮาก็มีสิทธิ์อยู่นั่นมีสิทธิ์แต่ว่า มีสิทธิ์อยู่ด้วยความเจ็บปวดพี่น้องอยู่บ้านเจ้าของด้วยความเจ็บปวด พอไปลงทะเบียนเรื่องกินเงินเดือนเด็กน้อยแล้วเนาะก็กลับมาบ้านละกลับมาบ้านโอเค มันก็หน้าบูดเบิดมื้อละหน้าบูดมูตู้มูตู้ฮู้มันเครียดเรื่องนั้น มันก็ปกติมันก็ ทำกับข้าวนู่นนี่ธรรมดา คือเฮาก็บ่ ความรู้สึกเฮาเป็นอีหยัง กูบ่ได้ผิดกูมีสิทธิ์เว้า ความคิดเนาะความคิดเจ้าของ มึงก็เจอมั่งก็คิดประมาณนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเจอคลิปหน้า คลิปหน้ามีอีก มันอีก ลุ้นระทึกอีก ระทึกอีหยังอีกวะติ ระทึก บ่มีเงิน บ่มีเงินผู้ผัวน่ะบ่มีเงิน สิให้เฮานี่เอาทองเจ้าของไปขาย ทองที่เฮาซื้อให้เขาใส่ ประมาณ2 บาทเนาะซื้อให้เขาใส่กับ จี้หลวงปู่คูณเนาะตอนนั้นไปเที่ยววัดบ้านไร่เฮาก็ซื้อจี้ ห้อยคอให้เพิ่นซื้ออยู่วัดบ้านไร่เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีปาฏิหาริย์เรื่องนี้พร้อมเลยจ้ะพี่น้อง รอติดตาม EP ต่อไปด้วยจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้กำลังใจแม่สอนเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆด้วยจ้ะ ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกไลค์มีค่าด้วยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ